สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ไอ้หนุ่มริมมูลและแฟนเพจ Facebook ริมมูลสตูดิโอครับ ครับมื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามค่ายอีกคลิปครับ อีกเทื่อครับ นี่ครับ ทีมงานเพชรน้ำปาดครับ ทีมงานบั้งไฟแสนเพชรน้ำปาด ตอนนี้กำลังเบ็ดหางอยู่ครับ ดัดหางเบ็ดหางอยู่ครับ นี่ครับโอ้น้องนุ่งนี่ครับโอ้ละ เออใส่เฟซผู้สาวขอในเฟซผู้สาวไหม
เฟซผู้สาวไหม
เนี่ยเฟซผู้สาวหน่อยไหม
เอาเขาผู้ใดเสียเอาเฟซผู้สาว
เอ้ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเป็นความลับเป็นความลับเฮาสองคน <laughs> เป็นความลับเฮาสองคนอย่าปากอย่าปาก
ไอจีไม่ออนไลน์
เฮ้ย ผู้สาวบัน
ไป
สาวบันซี่โลนนะครับผู้สาวบันซี่โลน ใจเย็นเฮาใจเย็น เฮามีเฟซแล้วบ่มีปัญหาดอกเฮา ครับ ครับกำลังสิ ดัดกำลังสิเบ็ดครับ สำหรับ มื้ออื่นนะครับเนาะมื้ออื่นสิออกสองบังครับมื้ออื่นสิออกสองบังครับมื้ออื่น ที่บ้านธาตุครับ ครับทีมงาน มื่นชื่นมื่นชื่นมื่นชื่นมื่นบ่ ชื่นมื่น
ดูเต็มร้อยครับ
เออมื่นกับสู้เต็มร้อยครับบ้านธาตุ
ครับสองบัง
บ้านธาตุมื่นสองบังครับ สู้เต็มร้อยครับ
ค่อยค่อย บอกว่ารุ้นมันปัก แม่เดียว
เอาหู้ครับมื้อนี้ มื้ออื่นกะเตรียมเดินทาง
ของหน่อยไหมล่ะครับแยกของไง
มื้อนี้ไปจุดของหน่อยป่ะ
แม่ครับ มาที่สองครับ
แต้มข้อสอง
แต้มข้อสองครับข้อสามในที่สาม
ข้อสามผ่านเนี่ย
ท่อสามได้355ครับ ท่อสองก็ได้ เท่าไหร่ท่อสอง
315
315ครับท่อสองครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็ได้ที่หนึ่งครับท่อสองได้ที่หนึ่งครับ บานิกะ
ล็อกไม่ไม่อยู่ มาอยู่ นั่นละมานี่ไม่มาลองกับไฟใหม่
นี่ครับบ้านธาตุครับ อันนี้แล้วบ่ วันเกิดฉลองหรือบ่
ร้องไปแล้ว
ฉลองไปแล้วโอ้เจ้าของวันเกิดตัวนี่มื้อนั้นไฟ
จะร้องใกล้ไปแล้ว
กายแล้วโอ้ยกายแล้วบ่ได้กินน้ำเลย
แม่อยู่นี่อยู่แต่ว่าเพิ่น
ว่า
เราออกดอกสู้ไว้เดียวแล้ว บ่มันต้องล็อกไหม
ใช่ไหมเลย
ใช่ไหมล็อกไหม
ใช่กับสูบลงกัวกับคันใหม่
นี่ครับ เอาหู้แล้วแล้วครับ เอาหู้แล้วเอาหูเสร็จแล้วครับกำลังจะเอาลงครับวันนี้
ไปคุยสาวบ้านธาตุนะครับพรุ่งนี้
เออไปคุยสาวบ้านธาตุ
หาเมียคนที่สอง
<laughs> ไปคุยสาวบ้านธาตุครับ
ไปจีบสาวบ้านธาตุ
บ้านธาตุปีกายเข้าไป2บังแม่นบ่ครับ ทอ6บังหนึ่ง ทอ5บังหนึ่ง มาปีนี้ทอ5 2บังครับ
แบ่งมาส่งกำลังมึง
ตอนนี้ขี้เกียจขึ้นแห้งครับราคาขึ้นแห้งครับตอนนี้ ลงมาแล้วครับ1บังครับเสร็จแล้ว
หาของไฟไปหาของไฟ
ไปครับคนกำลัง ว่าอยู่ในท้ายบาร์ครับเลย
เอามือช่วย
กันทั้งนั้นใจไหล
โอ้ยอย่ามา โอ้ย โอ้ย
ขนาดที่แบกขึ้นไปไม่แบกขึ้นไปข้างหลังโอ้แบกข้าง
ไม่ได้ข้างแล้วกวด
ไม่ขึ้นไปข้างไหนจะไปยับอีกแล้วเดี๋ยวยับมา
โตมันใหญ่
ทาง ขนาดขัว
เดี๋ยวสิภาพพี่น้องไปล่องมือครับ ล่องมือทองบังครับ
ตัวใหญ่ๆก็มี
เอามาอีกระบังหนึ่งครับบังนี้ก็สิเอาครับเดี๋ยวหู้ครับ
ใส่อ้วนนะ
ยังอีกใส่อ้วนยังอีก
เดี๋ยว
พูดเปรี้ยวไปจูในทางคุณแม่ ไปจูในทางคุณมาจังอันนั้นมาจังอันตัวนี้มันแลนตกใหม่มันเบิ่งบ่มวน
แลนไปยังเพิ่น
เออจุดในดินจุดในดินนั่น ให้พี่น้องพิจารณามืออื่น มักจังใดกับพิจารณาเอา นี่ครับเอาพิจารณาเลยครับพี่น้อง โย่ พอเห็นจ่อยควรมาทางนี้โอ้แลนดีครับครับพูน
แห้งพอดี
พอดีบ่ พอดีก็พอดี ประมาณนั้นแหละครับ ประมาณนั้น
จูดบ้างแล้ว ดีบ่ดีไอ้มันอยู่ในสายเลือดนะ
เดี๋ยวเมา
ไอ้บ่ได้ ไอ้
มันอยู่ใน
อุปโลกขึ้นมาเองเลย
ไอ้ยนไปหา
ใช่
แล้วลูกหอ
ว่าเดี๋ยวลง
นี่ครับ พิจารณาเอาครับพิจารณาเอา ลุงหัวหน้าเราสิพามาเบิ่ง ว่าที่เป็นจังได เห็นในทางคอนกรีตเลยครับ จังสีหูครับ โอ้ขวนกบ
รูปลักษณ์แบบนี้เหลือแต่หมานครับ
งาน โปรดพิจารณาครับพี่น้อง
เหลือแต่หมานเหลือแต่หมานครับ คอยกลัว
คอยกลัว นี่พอดีครับ แห้งกว่าบักกันไม่อัน ไอ้ยัง ไม่ขย่อม
แม่
แห้งกว่าไม่ขย่อมเนี่ยแต่ว่าที่คอยก็ซุ่ม หายมันไปทั้งมือไป
มันเป็นแบบเนียน
ทั้งมือนี่นะ
ๆโอ้โดนเดือนกว่า
บอกว่าดี
ไม่เดือนกว่าแล้ว เหลือแต่หมานครับเหลือแต่หมาน
เดือนกว่า
เดือนกลัวแล้วครับบังไฟอัดไว้เดือนกลัวแล้วครับ ครับ
เหลือแต่หมานรูปลักษณ์แบบนี้เหลือแต่หมาน
จัดครับพี่น้อง
ก็นายมัน
เมินที่บ้าน
ไม่
ที่บ้านธาตุคำอื่น
เนียน
เนี่ยไม่ไข่ไม่เขาย่อมมักดีก็ไม่เขาอันแห้งก็ไม่เขาย่อม
ไม่เนียนตัวนี้ไม่เนียน
ครับประมาณนั้นครับประมาณนั้น นี่ครับเหลืออยู่ ตอนนี้มีออเดอร์อีกบางหนึงครับตอนนี้ ตัวนี้จองไปเบิดแล้วครับ จองไว้หมดแล้วครับสองบังนี้ มีเลข400นะครับ ผมว่ามีเลข400นะครับ พิจารณาเอาเลยครับพิจารณาเอาเลยครับ นี่ครับ ผมว่ามีเลข400นะครับ สองบั้งครับสองบั้งพรุ่งนี้ที่บ้านธาตุ โปรดพิจารณา
ผู้ชายกินหลายข้างหนึง ผู้หาไฟมาแล้ว
โอ้ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ใคร ก็บางที่สองอยู่ ใครก็บางที่สองอยู่บางที่สองใครบางที่สองกี่ลายก็นี่ตัวบางที่สองใครกลัวอยู่
แม่ว่ารัว
เอ้าไฟคือบ่แจ้งว่ะ
เออบ่เข้มเอาไฟบ่มีมา
การนี่ละ
เห็นว่าลุง
ยิ่งขามัน
ใส่ละไฟทำไป
ก็เห็นอยู่แต่ว่า
มันก็ทำซื่อแหละแบบนี้มันบ่ได้เป็นหยัง
มันโค้งตามมัน
จอกเขาบ่ เอาลงจอกกันวันนั้น
ได้
ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ พอกันมื้ออื่นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ